สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SENSHI_Ota เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังตอนต่อไปกันเลยครับ จ้าวแห่งศาสตราวุธ ตอนที่ 77 เฮ้ย มันยอดไปเลย ฉันไม่เคยเห็นมีดแบบนั้นมาก่อน โหบุญตา นี่ถือเป็นครั้งแรกที่กลุ่มของลีจุนโฮได้เห็นคนที่เสริมแกร่งอาวุธถึงบวก8มันทำให้พวกเขาต่างต้องตกตะลึง ชายคนนี้เป็นของจริง เขาสามารถจัดการแมงมุมหุบเขาได้ด้วยตัวคนเดียวแน่ๆ ถึงเขาจะดูแปลกไปบ้างก็เถอะ แต่เขาจะต้องเป็นผู้เล่นระดับสูงอย่างแน่นอน และพวกเราจะเป็นแบบเขาได้บ้างไหมนะ ในระหว่างที่กลุ่มของลีจุนโฮกำลังชื่นชมออร่าเสริมแกร่งของชินยองวู ชินยองวูก็ได้ใช้มีดสั้นฟันไปที่ใยแมงมุมทำให้ทั้งสามคนที่โดนใยรัดพันคล้ายกับดักแด้นั้นตกร่วงลงมาสู่พื้น กลุ่มลีจุนโฮเกิดความรู้สึกชื่นชมกับชายที่อยู่ตรงหน้า นี่เขาทำลายใยแมงมุมอย่างง่ายดาย ทั้งๆที่พวกเราใช้สารพัดวิธีแท้ๆ เมื่อเห็นแววตาที่กำลังชื่นชมมองมาที่เขา ชินยองวูจึงพูดลอยๆว่า ไอ้เจ้าพวกนี้มันทำลายใยแมงมุมกันเองไม่ได้อย่างนั้นเหรอ น่าสมเพชชะมัด เป็นพวกที่ไม่ได้เรื่องจริงๆ <laughs> แน่นอนว่าลีจุนโฮกับซึมกีวานเกิดความรู้สึกไม่พอใจในทันที หากว่าเป็นลีจุนโฮตามปกติคำหยาบคายจะถูกพ่นออกมาจากปากของเขา แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันไม่ใช่ พวกเรายังเลเวลน้อยอยู่ ได้โปรดท่านผู้เก่งกาจช่วยทำลายใยพวกนี้ให้พวกเราด้วย ไม่อย่างนั้นพวกเราคงเสียชีวิตในไม่ช้าแน่ๆ หลังจากที่ลีจุนโฮพูดเสร็จ เขาก็ยิ้มแย่ๆออกมา มันเป็นสีหน้าที่ยองวูชอบใจเป็นที่สุด ไม่ใช่ว่าไอ้หมอนี่ทำตัวเจ๋งไปทั่วอย่างนั้นเหรอ แล้วสีหน้าแบบนั้นมันอะไรกัน ชินยองวูเกือบจะหลุดขำออกไป เขาใช้มือลูบคางและครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง แล้วทำไมฉันต้องช่วยพวกนายด้วยล่ะ แล้วถ้าฉันช่วยพวกนาย ฉันจะได้อะไรตอบแทนบ้าง ฉันเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรฟรีๆด้วยสิ ชายผู้สวมหมวกกะโหลกยักษ์ช่างเป็นคนที่น่าไม่อาย ในตอนนี้เขากล้าไถเงินแบบหน้าด้านๆแต่ทว่ากลุ่มของลีจุนโฮนั้นไม่มีทางเลือก ฉันมีเงินอยู่ไม่มาก แต่ว่ามี potion เยอะอยู่นะ อย่าทำเป็นไก่หน้า มีแค่นี้จริงๆนั่นเหรอ ชีวิตของพวกนายมีค่าแค่นี้เองเหรอ คุณก็เห็นพวกเราไม่ใช่คนรวยอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างพวกเราไม่ใช่ผู้เล่นระดับสูงสักหน่อย ดูจากชุดของพวกนาย ก็น่าจะเลเวล 80 กันแล้วนี่นา หากว่ารวมเงินกันคงได้ประมาณหนึ่งละมั้ง แล้วถ้าเรานำเงินทั้งหมดให้คุณ พวกเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงล่ะ ได้โปรดเห็นใจกันด้วยเถิด ชินยองวูเริ่มจะตื่นเต้น เมื่อได้ยินคำพูดของลีจุนโฮกำลังอ้อนวอน มันเป็นความรู้สึกราวกับว่า เขาเป็นโรคท้องผูกมา10 ปี แต่ในวันนี้กลับหายเป็นปลิดทิ้ง เจ้าลีจุนโฮ ขนาดนี้มันยังไม่ยอมเราเลยแฮะ ไอ้หมอนี่มันยังกล้าอวดดีและต่อปากต่อคำกับเราอีก ถ้างั้นแล้วก็ถึงเวลาสะสางความแค้นของเราแล้วล่ะ ความอับอายที่เราเคยได้รับทั้งหมด มันจะถูกปิดบัญชีในวันนี้ โทสะของช่างตีเหล็ก โทสะของช่างตีเหล็กแสดงผล พลังโจมตีและความเร็วในการโจมตีของท่าน จะเพิ่มขึ้นอย่างมากเป็นระยะเวลา 20 วินาที ชินยองวูได้ตัดสินใจแล้ว เขาจะทำให้คนพวกนี้รู้สำนึก ลีจุนโฮถูกต่อยเข้าที่หน้าอย่างไม่บอกกล่าว กำปั้นของชินยองวูชกเข้าไปอย่างต่อเนื่อง หมัดของเขาเปรียบเทียบได้กับค้อนเหล็ก คำกล่าวอ้างนี้ไม่ได้อวดดี ตัวละครที่ชื่อกิจมีเลเวล 86 ก็จริง แต่ทว่าค่าพละกำลังของเขานั้นสูงมากถึง 700 แต้มแล้ว แถมยังมีทักษะโทสะของช่างตีเหล็กอีก หรือต่อให้ชินยองวูไม่มีคลาส legendary แต่ลีจุนโฮผู้ซึ่งอัพแต่ค่าพละกำลังมาโดยตลอด มันทำให้พลังป้องกันของเขาต่ำต้อยเป็นอย่างมาก แต่ละหมัดของชินยองวูนั้นล้วนให้ความเจ็บปวดรวดร้าว เครื่องป้องกันของลีจุนโฮก็ไม่ได้เกรดสูงอะไร ดังนั้นในเมื่อเขาโดนหมัดเปล่าๆของชินยองวูชกเข้าใส่ ความเสียหายที่ได้รับย่อมไม่น้อยเลย จากที่คำนวณคร่าวๆลีจุนโฮจะต้องตายภายใน 200 หมัด แถมอีกฝ่ายยังถูกใยแมงมุมรัดพันอยู่ การป้องกันตัวเองนั้นเป็นศูนย์ มันทำให้กิจรัวหมัดใส่เขาอย่างไม่คิด ชินยองวูยิ้มที่มุมปากอย่างชั่วร้าย สายตาของเขาจับจ้องไปที่ลีจุนโฮ แกไม่คิดจะให้เงินฉันใช่ไหม แต่กลับขอร้องให้กับคนอื่นช่วยชีวิต โถ ไม่ละอายใจบ้างเลยหรือไง และหมัดนี้มันกระแทกใส่ท้องของลีจุนโฮเข้าอย่างแรง มันทำให้ลีจุนโฮกระอักเลือดออกมา ไม่หยุดเพียงเท่านั้น ชินยองวูยังยกแขนของเขาขึ้น และเสยหมัดอัปเปอร์คัต ลีจุนโฮรู้สึกท้อแท้และใช้กำลังทั้งหมดเพื่อเค้นเสียงของเขา
พอแล้ว ถ้าให้เงินปล่อยจะปล่อยใช่ไหม
Potion ที่พกติดตัวมาด้วยล่ะ พวกมันมีราคาบ้างหรือเปล่า
นี่นายจะเอาไอเทมของฉันทุกชิ้นเลยหรือไง
ใช่แล้ว ฉันจะเอาไอเทมของพวกนายทั้งหมด
อย่าเลยรอก่อน หยุดก่อนได้ไหมคุณจะไม่ใจร้ายไปหน่อยอย่างนั้นเหรอแต่ก็มีแค่ตัดใยแมงมุมง่ายๆทำไมต้องรีดไถพวกเราขนาดนี้ด้วย
แค่ตัดใยแมงมุมง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วสำหรับฉันมันก็ง่ายจริงๆนั่นแหละ แต่สำหรับพวกนายล่ะ มีทางเลือกอื่น นอกจากรอความตายด้วยงั้นเหรอ กิจต่อยเข้าไปอีกสองหมัด
<laughs> เข้าใจแล้วครับ
ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ไว้ชีวิตไปเถิด อยากได้อะไรเอาไปให้หมดเลย เฮ้ ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
ฮะ ว่าไงนะ
ฉันบอกว่าฉันไม่ต้องการเงินอีกแล้ว
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย <laughs> คุณเนี่ยตลกร้ายจังเลยนะ ที่จริงแล้วคุณคิดจะช่วยพวกเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม
ใครบอกนายเรื่องนั้น ฉันพูดตอนไหนว่าฉันจะช่วยนาย
แล้วเมื่อกี้หมายความว่ายังไงอะที่คุณบอกว่าให้เงินทั้งหมดแล้วจะยอมช่วย
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าพวกนายไม่เล่นตุกติกน่ะ ถึงพวกนายมี100เหรียญทอง แต่พวกนายก็จะบอกว่ามีแค่นิดเดียว พวกนายก็จะบอกฉันว่าขอโทษนะครับ ผมมีแค่นี้จริงๆ แบบนี้สินะ ฉันรู้ทันพวกนายหรอกนะ
ไม่ใช่อย่างนั้น พวกเราไม่ทำแบบนั้นแน่
ช่างเถอะ เอาเป็นว่าฉันไม่ช่วยพวกนายแล้ว ถึงพวกนายจะเอาของทั้งหมดที่มีตอนนี้มาวางไว้ก็เถอะ
ๆทำไมกันล่ะท่าน
ฉันไม่อยากช่วยพวกนายก็แค่นั้นเอง สถานการณ์ในตอนนี้เริ่มจะย่ำแย่ หลอดเลือดในปาร์ตี้ของลีจุนโฮกำลังลดลงแบบวูบวาบ คาดนักรบมีพลังชีวิตที่สูง แต่ในยามนี้กลับลดลงอย่างรวดเร็ว ชเวชานซองและซึมกีวานต่างหน้าซีด แม้แต่ลีจุนโฮนำแต้มทั้งหมดไปลงกับค่าพละกำลัง อีกทั้งค่าพลังป้องกันพื้นฐานของนักรบก็สูงอยู่แล้วด้วย การที่พลังของเขาลดลงมากขนาดนี้ด้วยหมัดน่ะ ชายคนนี้แข็งแกร่งเกินไปแล้ว ฉันไม่แปลกใจหรอก ก็เขาตัดใยแมงมุมได้อย่างง่ายดายเลยนี่ แต่ว่าทำไมเขาต้องทำร้ายคนอื่นที่ไม่มีทางสู้ด้วย กลุ่มของลีจุนโฮแค่ขอความช่วยเหลือเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าไม่คิดจะช่วย ทำไมไม่เดินผ่านไปเฉยๆล่ะ พวกเขาได้แต่คิดเรื่องนี้อยู่ในใจ สภาพของลีจุนโฮเหมือนกับดักแด้ที่ดิ้นไปมา ชินยองวูยังรัวหมัดใส่อย่างไม่ยั้ง แม้ว่าสองคนที่เหลือจะไม่ชอบหน้าของลีจุนโฮขนาดไหน แต่พวกเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ เฮ้ย ทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนั้นด้วยล่ะ พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลยนะ ชินยองวูหยุดมือที่ซ้อมลีจุนโฮอยู่ทันที หลังจากนั้นเขาก็หันไปหาเจ้าของเสียง สายตาของชินยองวูราวกับปีศาจ
อู้อย่าทำฉันเลย
มันแตกต่างจากลีจุนโฮ ซึมกีวานเป็นค้านนักเวท พลังป้องกันและพลังชีวิตจึงเปราะบาง ผ่านไปแค่10หมัด ซึมกีวานก็แทบปางตายในทันที ไว้ชีวิตฉันเถอะ เมื่อได้ยินดังนั้น ชินยองวูก็รู้สึกฉุนขึ้นมา จะให้ไว้ชีวิตอย่างนั้นเหรอ ยังอยากมีชีวิตอยู่ใช่ไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะทำให้พวกนายไปเกิดใหม่เอง ชเวชานสองแทบไม่เชื่อสิ่งที่ตาเห็น คนที่พวกเขาร้องขอให้ช่วยชีวิต ดันกลับกลายเป็นคนที่จะสังหารพวกเขาแทน เรื่องพวกนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น หรือไอ้เจ้านี่ มันชอบฆ่าผู้เล่นอื่นอย่างนั้นเหรอ ในเกมสาธิตฝ่าย ผู้เล่นบางกลุ่มตั้งตัวเป็นผู้ล่า คนพวกนี้จะสังหารผู้คนด้วยกันเอง เพื่อขโมยไอเทมของฝ่ายตรงข้าม หรือบางทีคนพวกนี้อาจจะโดนสั่งเก็บ แต่ว่าด้วยบทลงโทษของเกม ผู้ล่าจึงมีจำนวนไม่มากนัก หากผู้เล่นเล่นเกมตามปกติ มันแทบไม่มีโอกาสที่จะเจอพวกเขาในชีวิตประจำวันเลย แต่ทำไมชายทั้งสามคนกลับต้องเผชิญหน้ากับหนึ่งในนักฆ่าด้วย ลีจุนโฮที่ได้สติกลับมา หลังจากที่ชินยองวูเปลี่ยนเป้าหมาย เขาก็ได้ตะโกนออกมาอย่างสุดแรง
<coughs> มีแรงแค่นี้หรือไง
มันทำให้ชินยองวูถึงกับหันกลับไปถาม เมื่อกี้นายว่าอะไรนะ ซึมกีวานที่กำลังโชกเลือดอยู่ เขาหันไปมองลีจุนโฮยังมีความหวัง ต้องอย่างนั้นสิจุนโฮ แสดงให้ไอ้คนวิกลจริตนี่เห็นซะ ลีจุนโฮนั้นเป็นนักเลงตั้งแต่ชาติกำเนิด เขาไม่เคยเกรงกลัวใคร จนถึงกับมีข่าวลือว่า แม้แต่พ่อแม่ก็ยังไม่กล้าขัดใจ ด้วยความที่พวกเขารู้จักกันเป็นอย่างดี นิสัยเลือดร้อนแบบนี้แอบหวังในใจลึกๆว่าลีจุนโฮจะเอาชนะคนเสียสติที่อยู่ตรงหน้าได้ แต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ถึงแม้ว่าลีจุนโฮจะแข็งแรงในชีวิตจริง แต่หากเข้ามาในเกม Satisfy พละกำลังของตัวจริงก็ไม่เกี่ยวข้องกันแล้ว ในเกม Satisfy คนที่แข็งแกร่งกว่าย่อมเป็นฝ่ายที่อยู่รอด และในจุดนี้ชินยองวูคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ภายในดักแด้ของใยแมงมุม ลีจุนโฮดิ้นรนขัดขืนอย่างสุดชีวิต ตัวของเขานั้นจ้องมายังชินยองวูด้วยสีหน้าที่อาฆาต หลังจากนั้นเขาก็ตะเบงเสียงออกไป
ไอ้กระจอกเอ้ย บ้านแกจริงๆอยู่ไหนวะ กล้ามาซัดกันในโลกจริงหรือเปล่าล่ะ ฮะ บอกมาสิว่าบ้านแกอยู่ไหน ฉันจะเอาเลือดออกจากตัวของแก
สัญชาตญาณนี้คือสิ่งที่น่ากลัว มันทำให้ชินยองวูรู้สึกเสียวสันหลังเมื่อได้ยินคำพูดของลีจุนโฮ แต่ทว่าในเมื่อลีจุนโฮไม่มีทางรู้ตัวตนที่แท้จริงของชินยองวู เขาจึงตอบกลับไปว่า ที่อยู่ของฉันน่ะเหรอ ฉันอยู่อาร์เจนตินา อาร์เจนตินาเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 8 ของโลก แต่จำนวนประชากรก็ยังน้อยกว่าประเทศเกาหลีใต้ ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 109 ของโลก อาร์เจนตินานั้นมีชื่อเสียงในด้านกีฬาฟุตบอล อาร์เจนตินาเป็นประเทศที่อยู่คนละซีกโลกกับเกาหลีใต้โดยสิ้นเชิง พอรู้ว่าชายวิกลจริตคนนี้อยู่ประเทศที่ห่างไกล ลีจุนโฮจึงเปลี่ยนท่าทีอีกครั้ง
เดี๋ยวก่อนฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ได้โปรดหยุดมือเถอะ ฉันมันโง่เองที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วย ไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะต้องตายจริงๆแน่
ต่างจากชินยองวูที่สามารถที่จะล่ามอนสเตอร์เลเวลสูงด้วยตัวคนเดียวได้ ลีจุนโฮนั้นเป็นเพียงผู้เล่นธรรมดาทั่วไป การสูญเสียค่าประสบการณ์ในแต่ละครั้งนั้น กว่าจะชดเชยกลับมาได้ มันต้องใช้เวลาอยู่หลายวัน แถมในตอนที่เขาตายยังมีโอกาส drop item ที่สวมใส่อยู่อีก ดังนั้นหากว่าเขาเลือกได้ ลีจุนโฮขอเลือกไม่ตายดีกว่า ไอ้เจ้าลีจุนโฮ เก่งกับคนที่อ่อนแอกว่า แต่เมื่อเขาอยู่ต่อหน้าคนที่แข็งแกร่งกลับแสดงท่าทีที่อ่อนแอกว่าให้เห็นอย่างนั้นเหรอ ในบรรดาเพื่อนร่วมรุ่น ไอ้หมอนี่ถูกขนานนามว่าหมาบ้าชัดๆ แต่ก็แน่ละนะ เขาเป็นนักเลงนี่นา ถ้างั้นลองเสนอทางเลือกให้หน่อยแล้วกัน งั้นนายลองเห่าเหมือนสุนัขให้ฉันฟังหน่อยสิ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเรียกฉันว่าเจ้านายด้วยล่ะ แล้วฉันสัญญาว่าฉันจะปล่อยนายไป จริงเหรอ อืม ตกลง ห้องห้อง ในขณะที่ลีจุนโฮกำลังส่งเสียงเห่า ชเวชานซองก็พูดขัดขึ้นมา นี่จุนโฮ ถึงชเวชานซองจะไม่ชอบหน้าของลีจุนโฮนะ แต่ในเมื่ออีกฝ่ายเป็นคนที่เสียสติ เขาจำเป็นต้องเลือกอยู่ข้างเพื่อนอยู่แล้ว แค่ตายครั้งเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แถมในตอนนี้ยังไม่มีอะไรยืนยันได้ว่าทำไปแล้วจริงๆ มันจะปล่อยเราไป ชินยองวูเริ่มรู้สึกแปลกๆกับคำพูดนี้ เมื่อเขาเห็นชเวชานซองยังสามารถเยือกเย็นได้อยู่ น้อย ไอชเวชานซอง กะแล้วว่าไอหมอนี่ต้องอยู่เบื้องหลังของลีจุนโฮ มันคือหัวหน้าหรือตัวการใหญ่จริงๆสินะ และในตอนสมัยมัธยม เจ้านี่จะต้องอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง เมื่อคิดได้เช่นนั้น ชินยองวูจึงเบนความสนใจมายังชเวชานซอง ชายหนุ่มเริ่มทุบตีชเวชานซองอย่างไม่รีรอ ตัวละครคลาสหัวขโมยของชเวชานซองนั้น มีพลังป้องกันที่ต่ำ อีกทั้งพลังชีวิตก็ยิ่งน้อยนิด การซ้อมของชินยองวูจึงทำให้พลังชีวิตของเขาลดไปอย่างฮวบฮาบ แต่ถึงอย่างนั้นชเวชานซองกลับหัวเราะออกมา <laughs> อย่างนั้นแหละฆ่าพวกเราซะ การถูกคนเสียสติฆ่ายังคงดีกว่าถูกแมงมุมกินเป็นไหนๆ ชิเจ้าพวกนี้ ที่จริงแล้ว ชินยองวูนั้นไม่มีเจตนาจะฆ่าคนพวกนี้ เขาเพียงต้องการทำให้คนพวกนี้รู้สึกอับอายให้มากที่สุด เหตุผลทั้งหมดก็คือเพื่อระบายความแค้นในอดีต ชินยองวูรู้สึกพึงพอใจกับลีจุนโฮที่ร้องขอชีวิต แต่ว่าชเวชานซองกลับยิ้มเยาะเย้ยให้กับความตาย นี่นายไม่กลัวตายจริงๆอย่างนั้นเหรอ นายไม่กลัวเสียค่าประสบการณ์จริงๆหรือไง แถมมันยังมีโอกาส drop item ด้วยนะ ลองคิดดูให้ดีๆ นี่ถือเป็นความเจ็บปวดของจริง กิจย้ำให้เขาคิดอีกครั้ง เกม Satisfy นั้นใช้เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ เครื่องแคปซูลในปัจจุบันจำลองสัมผัสทั้ง 5 ต่อผู้เล่น แต่สำหรับความเจ็บปวดนั้นเป็นกรณีพิเศษ มันจะถูกลดทอนจากความจริงถึง 12 เท่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราถูกมีดแทง มันก็จะรู้สึกเจ็บจี๊ดๆเหมือนถูกปลายเข็มจิ้มเท่านั้น และถ้าหากโดนชกเข้าแล้วก็จะให้ความรู้สึกคันๆเท่านั้น แต่เมื่อพวกเขาถูกซ้อมหนักจนพลังชีวิตลดลง สมองของพวกเขาก็เริ่มสับสนกับการสั่งการ พอเห็นเลือดไหล ผู้เล่นมักจะแสดงอาการที่ตื่นตระหนกเกินจริง ความสมจริงในเกม Satisfy นั้นมีสูงมาก ผู้เล่นบางคนนั้นถึงกับเสียสติไปจริงๆ จากการถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง นี่ถือเป็นสิ่งที่ผู้เล่นทั่วไปทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และเรื่องนี้ถือเป็นปัญหาเรื้อรังมานานแล้ว เขาตระหนักรู้ว่านี่เป็นเพียงแค่เกม ดังนั้นถึงจะมีเลือดท่วมดวงตา เขาก็ยังมีสติและครุ่นคิดได้ ชเวชานซองไม่รู้สึกหวาดกลัวต่อพฤติกรรมของชินยองวู การฆ่าตัวตายเป็นเรื่องที่น่าอาย ดังนั้นปิดชีพฉันซะ ส่วนวิธีการฉันไม่เกี่ยง เลือกเอาตามที่นายชอบเลย ถ้างั้นนี่ก็เป็นคำตอบสำหรับหัวหน้าใหญ่สินะ หัวหน้าใหญ่อะไรอะชเวชานซองรู้สึกสับสนในทันที เขาไม่สามารถตีความหมายคำว่าหัวหน้าใหญ่ให้กับตนเองเข้าใจได้ ชิ คนพวกนี้แสดงท่าทีแบบนี้ การล้างแค้นของเรามันก็สูญเปล่ากันพอดี กลับกันทางฝั่งของลีจุนโฮและซึมกีวาน เมื่อเห็นความบ้าบิ่นของชายคนนี้ถึงกับต้องชะงักไปเพราะคำพูดของชเวชานซอง ทั้งสองคนจึงกระซิบกระซาบกันเบาๆ
เฮ้ย หรือว่าไอ้คนเสียสตินี่ ดูเหมือนมันจะหมดอารมณ์ฆ่าพวกเรา
น่าจะใช่ละมั้ง พวกนี้มันวิกลจริต
แปลว่ามันจะมีความสุขเมื่อเหยื่อร้องขอชีวิต
ฉันว่ามันก็เป็นไปได้
ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงตามนั้น
ทั้งสองคนหันหน้ามองกัน และตะโกนออกไปว่า
ใช่แล้ว มาจบชีวิตฉันสิ
ฉันยอมแล้วเอาชีวิตฉันไปเลย ในตอนนี้ทั้งลีจุนโฮและซึมกีวาน ทั้งสองคนต่างแสดงท่าทีแบบเดียวกับชเวชานซอง บ้าจริง จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย หรือว่าเราจะต้องจัดการให้มันจบๆไป ไม่สิ ถ้าเราทำอย่างนั้นเราก็จะกลายเป็นฆาตกร ชื่อเสียงระดับทวีปของเราก็จะลดลง แถมเราอาจจะถูกขังคุกด้วยซ้ำไป โถเอ้ย มีแต่ข้อเสียทั้งนั้นเลย ผ่านไปสักพัก ชินยองวูก็ได้ข้อสรุป เอาเป็นว่าอยากทำอะไรก็เชิญ ฉันไปละ ฉันขอให้พวกนายโชคดี เมื่อพูดจบ ชินยองวูก็เดินออกจากถ้ำไป มันถือเป็นคำบอกลาที่เรียบง่าย มันทำให้คนทั้งสามคนต่างต้องมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ สุดท้ายแล้วพวกเขาก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ ทั้งสามคนตัดสินใจจะเอายังไงต่อ จะอดตายอยู่ในดักแด้ของใยแมงมุม หรือฆ่าตัวตายโดยการล็อกเอาท์ออกจากเกม ไม่ว่าทางไหนมันก็เป็นทางรอดที่ดูน่าอนาถ ลีจุนโฮรู้สึกโกรธแค้น
ไอ้เจ้านั่น ถ้ามันไม่คิดจะทำอะไรเราตั้งแต่แรก แล้วทำไมมันต้องมาซ้อมฉันด้วยล่ะ
ลีจุนโฮและซึมกีวานต่างต้องร้องขอชีวิตจากชายแปลกหน้า มันทำให้พวกเขารู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก เท่านั้นยังไม่พอ เพื่อนทั้งสองคนของลีจุนโฮส่งเสียงเห่าเหมือนกับสุนัขเพื่อที่จะให้ตัวเองมีชีวิตรอดต่อไป ความอับอายในวันนี้คือสิ่งที่ทั้งสามคนไม่มีวันลืม ในขณะเดียวกัน ชินยองวูที่เดินออกมาจากถ้ำแล้ว เจ้าแมงมุมไปไหนกันหมดนะ จะจับไปปล่อยในถ้ำนั้นซะหน่อย ไอ้พวกบ้านั่น โอกาสล้างแค้นแบบนี้จะหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ชินยองวูวิ่งไปทั่วหุบเขาเคซาน แต่การจับแมงมุมหุบเขานั้น มันจะเป็นไปได้หรือ การต่อสู้กับแมงมุมหุบเขาในครั้งแรกที่เขาชนะนั้นอาจจะเป็นเพราะโชคช่วย การจับแมงมุมหุบเขาถือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ในท้ายที่สุดเขาก็หาแมงมุมไม่พบสักตัว ส่วนกลุ่มของลีจุนโฮก็อดตายอยู่ภายในถ้ำ ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่อง กิจตะโกนโหวกเวกโวยวายราวกับว่าเขากำลังปลุก monster ให้ตื่นขึ้น โธ่เอ้ย เราพลาดโอกาสทองที่จะล้างแค้นไปแล้ว และในระหว่างทางที่เขาค้นหาแมงมุมหุบเขา เขาก็ได้สังหาร monster ที่โผล่เข้ามาเพื่อขัดจังหวะ มันทำให้เขาเลเวลพุ่งไปที่ 92 อย่างรวดเร็ว ดังนั้นในเมื่อมีหมาป่าจำนวน 5 ตัวพุ่งเข้ามาโจมตีเขา นี่ถือเป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่ง กิจจัดการหมาป่า 5 ตัวได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นมันก็ได้กลายเป็นอาหารมื้อค่ำของเขา ฮ่าเหนื่อยจังเลยแฮะ นี่ก็ดึกแล้ว เราควรจะหาที่นอน พรุ่งนี้เราค่อยทำภารกิจต่อแล้วกัน หน้าผาฝั่งเหนือของหุบเขาเคซาน สถานที่แห่งนั้นอยู่ไม่ไกลแล้ว